มาเดินเล่นแถว สะอา ถนนโค้งนะคะที่นี่ที่เนี่ยเขาไม่ค่อยเกิดหรอกเพราะว่าเพราะว่าคนไม่ค่อยมาเท่าไหร่ มันจะเป็นแบบป่าเขาค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่ามันโค้งมากมีเคย ประสบอุบัติเหตุเนาะตรงนี้เช้าเช้าเราก็จะมาสู่บรรยากาศบริสุทธิ์ เป็นป่าเขาที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนมาเดินเล่นแถวนี้ แต่เรามาเดินเล่นตรงนี้นะคะ อากาศบริสุทธิ์อันนี้คือบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรมากวนเพราะมันเป็นป่า หมดเลยค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปดู น้ำคลอง ที่ตอนเด็กๆชอบมากินมาก มาเรามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่นะคะเราถึงแล้วนะคะทุกคน น้ำมือ โอเค
Look at you.
I believe I can.